สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะกลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ คนรักรถนะคะที่เพชรยนต์นะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะสาขา1นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้นะคะมิ้นพามารีวิวนะคะรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะคะของ Honda นะคะ ตัวนี้เป็น Honda City นะคะ 1.5V นะคะ ปี 2018 ตัวนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะ เพิ่งทำความสะอาดแล้วก็รอจอดพร้อมขายนะคะ รถจอดอยู่ที่สำนักงาน 1 นะคะ ที่เพชรยนต์เนาะคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 62,000ค่ะลูกอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ คันนี้สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ ดีนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ให้ได้เนาะคันนี้ก็จะผ่อนประมาณ 7-8 พันนะคะเดี๋ยวมิ้นพาไปดูนะคะว่าโฉมปี 2018 นะคะ ของเจ้าตัว Honda City V คันนี้นี่เป็นยังไงนะคะอันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะที่ออกมาจากเดิมๆจากทางโรงงานนะคะ โฉมด้านหน้านะคะก็จะเป็นในสไตล์แบบว่าโฉบเฉี่ยวนะคะในสไตล์ของ Honda นะ ตัวนี้ก็จะมีไฟสปอต ไลท์ให้นะคะ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกให้แล้วนะคะ โฉมด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีเงินนะคะ สีบรอนซ์เงินของตัวรถเนาะเดี๋ยวมิ้นพาไปชมด้านในกันนะคะ ว่าด้านในประมาณไหน ค่ะ ประตูเปิดนะคะที่จับด้าน ประตูเปิดนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ สีภายในค่ะลูกค้าภายในจะเป็นตัดด้วยสีดำนะคะ คอนโซลทั้งหมดก็จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า อันนี้สภาพคือแบบยังสภาพใหม่มากนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ ก็จะมีหน้าจอให้แล้วเนาะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เราให้ลูกค้าดูห้องผู้โดยสารบ้างนะคะ ว่าด้านหลังนะคะ เป็นเครื่อง 1,500 เนี่ย ข้างหลังเนี่ยคือจะ แคบไหมนะคะ ก็ไม่นะคะ ลูกค้าลองดูก็คือว่าสามารถที่จะนั่งแล้วก็สำหรับใครที่ ตัวสูงใหญ่นะคะ ก็สามารถนั่งได้แบบสบายๆนะคะ ไม่แคบนะคะ มีที่เก็บเอกสารให้ตรง ค่ะเดี๋ยวมิ้นพาชมด้านท้ายบ้างนะคะของตัวรถนะคะ ก็จะเป็น ให้ดูนะคะ ห้องเก็บนะคะ สัมภาระหรือว่า ด้านหลังนะคะ ก็กว้างนะคะลูกค้า ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหา Honda City อยู่นะคะ ตัวนี้เป็นตัว V นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะคะ เครดิตดีสามารถจัดฟรีดาวน์ได้นะ ลูกค้าสามารถเดินทางเข้ามาดูรถของจริงได้นะคะ ที่สำนักงานใหญ่นะคะ เพชรยนต์นะ ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ หรือว่าโทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0927179492 นะคะ